เฮ้ย เฮ้ย ต้นปาล์ม เฮ้ย มันค่อยๆยืดขนาดนี้เลยเหรอ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Survive on Raft นะครับ เย้ ซึ่งตอนนี้ฟักทองเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เก็บมาเลย โอ้โห มาฟักทองเก็บเอาอันนี้ยังไม่ได้เหรอ ดูว่าได้แล้ว ยัง รดน้ำให้หน่อย <laughs> โอเคก็วันนี้เราก็มาต่อกันเนาะเหมือนเดิมในเกมนี้ ซึ่งผมอยากรู้ว่าฟักทองเนี่ยถ้ามันกินเลยได้ไหม <gasps> กินเลยได้ แต่ว่าผมว่ามันเขาน่าจะเพิ่มให้เยอะอยู่นะ เพิ่มอาหารเนี่ยโอ้ ลืมนั่งปะโถไม่เป็นไร มาเรามาเก็บก่อนโอ๊ตอันนี้ผมจำไม่ค่อยได้ อันนี้ผมไปสร้างมาใหม่นะครับ อันนี้จะเป็นของ island ก็คือเป็นของเกาะ ผมจะแยกกับ merchant นะครับ เพราะของมันจะเยอะ ฉะนั้นอันนี้ก็คืออาหาร เก็บมาเลย แล้วตอนนี้นะครับผมเลเวล 20 ซึ่งนั้นมันหมายความว่าเราทำสิ่งนี้ได้แล้ว ฉะนั้นเราจะต้องไปเอา coconut มา เอามาก่อนอันนึง โอเค ดูซิว่าเราจะทำยังไงได้ craft โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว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 กินได้ ผมว่าเราต้องรอน้ำของเราก่อน โอเค มันเดี๋ยวเรามาตรงนี้ โอเค น้ำเราตอนนี้ได้ที่แล้ว เรียบร้อย โอเค เติมน้ำ แล้วเดี๋ยวเราน่าจะต้องไป craft อันใหม่นะคะ เป็น axe ใช่ไหม ใช่ไหม เขาน่าจะนั่นไงเอ้ย มันยังอยู่นี่ หรือว่ามันอาจจะแค่ ลดปริมาณเอ้ยลด การใช้ของมันแน่เลย นี่น่าจะได้แล้ว โอเค อันนี้คงยังไม่ได้ละมั้ง วันนี้เราจะได้ไปเกาะหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มาเราเก็บของพวกนี้ก่อนละกัน แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้เนี่ย นั่นก็คือ เราพอเลเวล20 เราสามารถสร้างของได้เพิ่มครับ ซึ่งผมกะจะสร้างชั้น2นะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือพื้นที่เรายังไม่พอ เราสร้างของได้อีก 2 อย่างนะครับในเลเวล20 นี่ก็คืออันนี้เป็น fish trophy นะครับ ซึ่งเราต้องใช้ปลาทั้งหมดตรงนี้เลย เราน่าจะมีหมดแล้วแหละ แล้วก็สิ่งนี้ครับ palm tree ก็คือเราสามารถสร้างต้นปาล์มได้แล้ว ผมว่าเรามาเริ่มจากการสร้างพวกนี้กันดีกว่า นี่เราได้อะไรบ้าง codfish อันนี้ แล้วก็ปลาชึบ เอา เออโอเค ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ต้องทูน่าใช่ไหม เราไม่ได้เก็บทูโอเค เก็บแล้ว มาดูซิว่าเรา เออใช้ได้เลย เยี่ยม แปะไว้ตรงนี้ละกัน โอเค เดี๋ยวเราค่อยเคลื่อนย้ายได้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเคลื่อนย้ายได้อยู่แล้ว เมื่อเรา เอ๊ะ ทูน่ามันไม่ต้องใช้หรอ หรือว่าเราเก็บมาสองตัว วางมันเข้าไปก่อน มันมี codfish สองอัน แล้วก็มี sea bass โอเค วางเข้าไป ทีนี้เราก็จะได้สร้างต้นปาล์มแล้ว โอเค แล้ว สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ เดี๋ยว สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเก็บของ <laughs> อ่ะผมว่าเราจะต้องสร้างห้องสำหรับแบบต้นปาล์มโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเก็บของก่อน โอเค เก็บ เจ้านี่ มาต้นปาล์มเราสร้างห้องตรงนี้เลยไหม สร้างเป็นพื้นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ โอเค เราต้องใช้ใช้เชือกครับ มาเรามีคราฟไว้อยู่แล้ว อันนี้ เยี่ยม ทีนี้เราก็จะได้สร้างพื้นที่สำหรับต้นปาล์มแล้ว นี่แน่ นี่แน่ แค่นี้ไม่น่าพออ่ะ ผมว่าเราสร้างแค่นี้ก่อนไหม แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วเราก็สร้างเป็น ต้นปาล์ม เราต้องใช้ โอ้25 อัน ใช่ไหม มาเอามาเลย เยี่ยม สร้างเข้าไป โอ้โหมันก็สร้างได้เยอะอยู่แหละ อ้าว แล้วขอเราปิวหายไปเลย คาบใหม่ก็ได้ อันดับแรกเราน่าจะต้อง เดี๋ยวผมเก็บของตรงนี้ก่อนเนาะ พื้นที่ไม่รู้เต็มหรือเปล่า โอเค เก็บของ โอเค พอเก็บของเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะต้องมา อุ้ยนี่เมล็ดเพิ่ม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราวางเข้าไป เยี่ยม ผมเก็บก่อนนะ เอ้ย เรามี4อันใช่ไหม ผมว่าเราสร้างสัก2อัน ไม่เอาดีกว่า คือถ้าเราสร้าง2อันนะครับ คือ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย <laughs> ก็คือถ้าฉลามมันมาก็ bye bye ก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเราก็ เดี๋ยวเราจะได้ bye bye มันแน่ หาของเก็บมาก่อน โอเค อันนี้ยังไม่ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอาอันนี้มาปลูกกันเลย โอเค จะเอาค้อนมารดน้ำโธ่ โอเค มันหาย ซื้อมาใหม่ก่อน โอเค เฮ้ย เดี๋ยวผมว่าเรากินอะไรนะ มะพร้าวได้แล้ว โอเค ลองดู มา เฮ้ย ผมว่าเราควรที่จะนั่งโต๊ะนะ แล้วก็ซั่วเข้าไป โอ้โห เป็นน้ำอย่างเดียวหรือเปล่า อู้ ได้น้ำ45เนี่ย อาหาร 22 โอเค เราต้องมาอย่างนี้ อู้ แต่ว่าน้ำเนี่ย เราควรที่จะรอมันแบบรอนานเลยแหละ ถึงจะเก็บ โอ้ ได้ของอีกแล้ว เป็น อันนี้ แล้วก็ dirt ได้ dirt อีกแล้ว ทีนี้เราจะเอาเมล็ดปาล์มมาใส่นะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไง เยี่ยม มา ใส่เข้าไป โอ้ มัน ทำไมเมล็ดมันดูแบบ รดน้ำ โอเค ผมว่าเราน่าจะทำแค่นี้ละมั้ง ผมว่าแล้วเราน่าจะต้องหาของแล้วแหละ เป็นเหมือน หาพวกเฮลิคอปเตอร์อะไรอย่างงี้ให้มันมานะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะต้องใช้แบตเตอรี่ แล้วก็ ผมก็ได้ไปซื้อบูปินอันใหม่มานะครับ มันจะเป็นบูปินเหมือนแบบที่ชาร์จพลังที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็คือมันสามารถชาร์จได้นะครับ มันอ๋อนี่ ซึ่งเราจะต้องใช้แร่แล้วก็ electronic part ที่เราไปซื้อมานะครับ เอ้ยที่เราไปได้มาจาก ได้มาจากที่ไหนสักที่ที่เป็นเกาะใช่ไหมน่าจะเป็นเกาะนะครับที่เราได้มา ฉะนั้นเราตอนนี้เราน่าจะมีอยู่ 5 อันเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะได้จากเครื่องทำแร่นะครับ ซึ่งเราจะต้องรอเลเวล 22 ก็ต้องรอต่อไปแล้วอันนี้ก็เหมือนเป็น ไฟของ ใช่ไหมน่าจะเป็นไฟของฟักทองนะครับ ซึ่งเราจะต้องเสียอันนี้ไปสักหนึ่งอันเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไม่ต้องทำหรอก เพราะว่าไฟเราช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย กินข้าวก่อน <laughs> cod fish ช่วยได้ทุกอย่าง โอ้ยแต่น้ำก็จะลดด้วยอะดิ ไม่เป็นไร ทีนี้คือเราจะต้องหา อะไรมา หาเฮลิคอปเตอร์ไม่ก็เรือนะครับ ซึ่งของดีๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมาเฉพาะไอ้ตรงเรือ ส่วนเฮลิคอปเตอร์มันจะไม่ค่อยมี เฮ้ยทำไมมันค่อยๆโตแบบเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เมื่อกี้มัน นี่ เฮ้ย เฮ้ย ต้นปาล์ม เฮ้ย มันค่อยๆยืดขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห my god what เฮ้ยดูสิ ค่อยๆยืด ค่อยๆยืด ค่อยๆโตขึ้นไป โอ้ ดู มันจะมีผลผลิตไหม เดี๋ยวมันต้องมีแน่ครับ อ้าว มาเลยเจ้าหลามอยู่ไหน มันอยู่ไหน ข้างนอกใช่ไหม อ๋อ ตรงที่เดิมเลย เฮ้ย อันนี้ที่ประจำของมันเลยนะเนี่ย บ๊ายบาย เออ ขอจ้วงเนื้อหน่อยนะครับ นี่แน่ โอ้โห แต่ว่าเอาจริงนะ คือฉลามเนี่ย มันมาเยอะมากจนแบบ ผมว่านะเนื้อพวกเนี้ย เราไม่ควรที่จะเอาไปย่างหรืออะไรนะครับ เพราะว่า สิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดเนี่ยคือเอาไปขายนะครับ เนื้อพวกนี้ ถ้าเราเอาไปย่างอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คือ ราคามันจะลดลงนะครับ ฉะนั้นดีที่สุดก็คืออย่า โอเค ผมว่านะ ไอ ผมว่ามัน ที่ไอ coconut อะมะพร้าวมันจะเป็นตัวดีมากนะครับในการที่จะหาให้เรา ให้เรา อยู่ได้นะครับ โอเค เราควรที่จะไปเกาะไหมยังอย่าดีกว่า เฮ้ยแต่ว่าฝนมันไม่ยอมตกเลยแล้วเราก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้สักทีอะ ไม่รู้สร้างไปทำไมทั้งที่มันก็ไม่ได้ใช้เลย แล้วก็ที่ดับเพลิงเราก็ยังไม่ได้ใช้เลยเนาะ เออ ทีนี้เราคงจะต้องรอไป แล้วผมไม่รู้เหมือนกันไอ้ที่สร้างได้อะไร น่าจะได้ความสวยงามแหละมั้ง โอ้ my god ต้นปาล์ม โอ้โห สูงมาก โอ้โห แต่ว่าไม่มีผลผลิตเลย เยี่ยม เราคงจะต้องรอผลผลิตต่อไปครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ต้องการที่สุดเลยก็คือเรือกู้ภัยแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ แต่ผมอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่มาช่วยเราเลยทำไมเขาถึงจะต้องแบบ ให้ของทำไมถึงไม่ช่วยเรา ไม่ดีกว่าเหรอ มา ตกปลากัน ระหว่างรออะไรพวกนี้นะครับ ดูสิ ผมอยากได้ปลาอื่น มันเอาจริงนะ ในท้องทะเลมันมีปลาอยู่แค่สี่ห้าชนิดแค่นี้ใช่ไหม <laughs> อยากรู้ว่า มันจะมีอะไรนอกจากปลา butterfly fish sea bass codfish tuna ปลา mandarin fish ปลาอะไรนะ ปลาปลากระเป้า โอ้โห จะได้แล้วจะได้ โอ้โห ทาคิโฟกุ รอ <laughs> ตกสักอันนี้อันนึงละกัน อุ้ยอันนี้ก็ดีอยู่ น่าจะเป็นทากิโฟกุ ไม่น่าใช่แมนดารินนะครับ เพราะว่าแมนดารินมันจะสายเร็วกว่านี้ เอ้ย ได้แมนดาริน อู้ โอเค แสดงว่า คำทายของเรามันผิด <laughs> แต่ว่าเอาจริงนะ ทูน่าเนี่ยคือมันกินพื้นที่มากเลยครับ เพราะว่าตัวมันใหญ่แล้วก็นั่นแหละ กินพื้นที่ แต่ว่ามันสามารถมีลูกได้นะ อย่างตอนนั้นนะ codfish เราอะก็คือแบบว่า มา มันก็ยังคงไม่มีผล เอ๊ะ เหมือนมีลูกอะไรเล็กๆแล้วอะใช่ปะ เฮ้ย ผมอยากรู้ลูกนั้นมันกินได้ มันกินได้หรือเปล่า แล้วถ้ากินแล้วมันจะเพิ่มยังไง ผมว่าน่าจะดีอยู่นะ เก็บของก่อน แล้วก็รอเพียงแค่รอให้มันมา เฮ้ย แต่ช่วงนี้เรือยังชีพอะไรพวกนี้มันเขาไม่มาเลยอะครับ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันทำไมหรือว่ามันบั๊ก ว้าว เราปีนขึ้นมาดูจากมุมสูงกระโดด อุ้ย อยู่ได้อยู่ได้ เนี่ยมันเหมือนมีลูกอะไรก็ไม่รู้เล็กๆตรงนี้นะครับ น่าจะอีกนานแหละ <laughs> กว่ามันจะได้ โอเค ตอนนี้ merchant กำลังจะมาแล้ว ไหนเขาจะมาฝั่งไหนโผล่ฝั่งนี้ปะฝั่งนี้ โอเค ชึบ สวัสดีครับ ผมอยู่นี่ครับ เก็บก่อน <laughs> merchant มาเลย ทำไมตอนที่มันมา มันมาช้ามาก แล้วพอเรากด bye bye ปุ๊บมันก็ไปเลย ไปอย่างรวดเร็ว เหอะ มาเลย โอ้โห เฮ้ย แต่ก็พอดูใกล้ๆมันก็เร็วอยู่นะ มาเลยครับ โอ้โห แล้วดูท่าจอดเขา สวัสดีครับ ผมขอดู โอ้ แล็กซ์ราคาขึ้น butterfly fish แล้วก็ mandarin fish โอเค เดี๋ยวผมขอไป เก็บของก่อน เรา butterfly fish ใช่ไหมโอ้ แต่ว่ามันจะหมดแล้วไม่เป็นไร ไม่ต้องขายหรอก แต่แล็กซ์มันก็ราคาขึ้นอะ อะไรที่มัน นี่ไง พวกนี้ก็คือเราเอาไปเลย เก็บ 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 ให้เขาไป มีอะไรอีก อ๋อ ไม้ ผมว่าไม้เรา ใส่มาตรงนี้ก่อน โอเค มีอะไรอีกไหมที่เราให้เขาได้ โอ้โห อันนี้ได้หนึ่งโธ่ ขายนี้ให้เขาไปก่อน เดี๋ยว พวกเนื้อเนี่ยเราขายได้ไหมเพราะเราก็มีอยู่แล้วแต่ผมว่าเราควรที่จะเก็บแยกเนาะ อันนี้อะไร PC mouse ฮะ barrel คืออะไร Glass full baker lift display ฮะ lift เดี๋ยวนะ lift spoon lift เหมือนเป็นอะไรเกี่ยวกับลิฟต์เหรอเฮ้ยแต่ผมซื้อมาแล้ว มีอะไรให้เราขายได้อีกไหมแป๊บนึงนะครับผมขอไปดูก่อนนะครับว่า มีอะไรที่จะขายได้อีกบ้างอู้เฮ้ย เออทะลุซะขนาดนี้เลยเหรอ หาก่อนอุ้ย pumpkin แต่ผมอยากรู้ว่าทำไมมันถึง split ไม่ได้นะครับ มันถึงไม่สามารถที่จะแบบแยกออกจากกันได้ มันไม่มีเลยอะ่ะ เชือกได้ไหม มันอ๋อเอาเหล็กไปแล้วกัน ขวดน้ำเปล่า ถ้าขวดน้ำก็ผมว่าอาจจะได้หนึ่ง ขายแบบเอาเงินไว้เยอะๆก่อนเงี้ยครับ โอ้โห แต่ก็ได้อย่างละหนึ่งแต่ไม่เป็นไร เอาไปเถอะ <laughs> คงไม่มีอะไรเพิ่มแล้วแหละ เดี๋ยวเอาแล็กให้เขาอีกสักหน่อยนึง เดี๋ยวไปแล้วนะครับ เพื่อจะอยากขึ้นไปข้างบนอ่ะ อันนี้อะไร for lock เหรอ โอเค แต่อยากซื้อไอ้นี่อ่ะ ไม่รู้มันจะช่วยอะไรนะ แต่ว่าบ๊ายบายนะครับ แล้วก็คุณก็จะไปอย่างรวดเร็วใช่ไหม <laughs> โอเค ก็วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เย้ สวัสดีครับ